มาถึงแล้วครับตลาดไทนี่ฮะ ก็จะมีป้ายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตลาดไทมียอยักษ์หรือไม่ ไม่มีนะครับ ทอไอไทยแค่นี้ไม่มียอยักษ์ นี่ครับ สมัยก่อนผมมาเที่ยวกับเพื่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วตลาดไทไม่ได้ทันสมัยขนาดนี้นะฮะยังมีคาราโอเกะด้วยล่ะ นี่โซนนี้เป็นเนื้อสัตว์ไข่ เครื่องแกงเส้นก๋วยเตี๋ยวชั้นบนเป็นเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นี่เป็นตลาดส้มเขาเขาเขียนของเขาเลย สงสัยส้มนี่จะเป็นผลไม้ยอดนิยมนะ แล้วก็จะมีตลาดผลไม้ฤดูกาล ผลไม้รวม ส้มฤดูกาลนี้ก็ต้องเป็นเป้าหมายของเรานะครับเป็นทุเรียนแน่นอนแหละ นี่ครับ ตรงนี้เป็นด้านขวาผมเป็นตลาดผักนะ เขาก็คงไม่แยกประเภทมากไปกว่านี้แหละเพราะผักก็คือผัก นี่นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานตลาดผักผลไม้นานาชาติ อะไรประมาณนี้ นี่ครับตลาดผลไม้ฤดูกาลเนี่ยนี่นี่ดูป้ายป้ายป้าย นี่นี่เป็นตลาดสับปะรด อันนี้เป็นอะโวคาโด นี่ครับเขาจะมีป้ายบอกนะฮะอย่างไงตรงเนี้ย ช่องเก้าอ่ะ ขนุน แล้วก็มีมะพร้าว นี่ฮะสิบสี่ก็เป็นน้อยหน่ากับมะม่วงแล้วก็สิบห้าก็ยังเป็นมะม่วงเป็นหก ช่องที่สิบเจ็ดนะฮะเป็นทุเรียนละ สภาพบรรยากาศ เขาเปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่ครับถึงแล้วทุเรียนทุเรียน ข้างหน้า ตรงนี้เป็นมะม่วงนะตามจอดรถก็อยู่แถวๆเนี้ย อ่าถึงแล้วครับตลาดทุเรียนทางฝั่งนี้ช่องสิบเจ็ด นี่เยอะแยะเลย นี่ฮะเขามีป้ายบอกด้านบนนะครับ แล้วข้างขวาก็เป็นลานจอดรถด้านในแล้วก็จะมีอีกเยอะเลยนะฮะเราเดินในตลาดด้านในก็ต้องดูระวังรถนะครับเพราะเขามีรถส่งของอยู่ตลอดเลยเขาก็จะวิ่งกันมาได้เลยส่งของ เยอะแยะเลยและตรง นี้ก็จะมีอุปกรณ์นะมีมีมีดแล้วก็เนี่ยมีไม้สำหรับ เพาะทุเรียน ก็อย่าลืมนะครับรถวิ่งเข้ามาในตลาดได้เราก็ ระวังรถด้วยฮะเพราะเขาต้องวิ่งส่งของตลอดทั้งวันลักษณะก็คือจะมีรถวิ่งเข้ามา ในหลายๆทิศทางเข้ามาในตลาดได้นะครับ ก็ต้องดูรถ โซนนี้เป็นโซนที่ขายทุเรียนมันมีหมายเลขบอกอยู่ นี่เป็นเป็นอุปกรณ์นะครับออกมาจากตลาดทุเรียนแล้วเนี่ยได้มาแล้วเป็นถุงอย่างนี้ให้เขาแกะด้วย นี่เป็นอุปกรณ์ที่ได้มานะ ได้มาแล้ว ที่ผมเอามาเป็นซอยสิบเจ็ด